โอ๊ยลำไส้อักเสบ
หายแล้วหายแล้วโอเคค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมน้องๆน่าจะได้ดูคลิปที่เราทำในช่องเด็กจิ๋วชิวเอาที่กินเยลลี่ลูกตาจนลำไส้อักเสบแล้วใช่ไหมคะ
เชอ ใช่ค่ะ
ก็คืออย่างนี้ค่ะ แม่เคยซื้อเยลลี่ลูกตาที่เป็นของ Trolli แท้
ของแท้มา
อ่ามาให้กินแล้วเรากินเปรียบเทียบกับของปลอมที่เราทำคลิปไปแล้วอะไรนั่นน่ะแต่ของแท้เนี่ยคือมันดีมากมันดีมากตรงที่ว่าเราดูดูแล้วอะคุณภาพมันดีหน้าตาสะอาดสะอ้าน
อร่อยมา ก
นุ่มหอมกินเข้าไปคือรสชาติแบบ
อร่อยมาก
เออเป็นของดีแล้วแม่ยังบอกเลยว่าเออลูกละห้าสิบห้าบาทมันก็สมราคานะเพราะว่าลูกมันโตแล้วมันทำดีอ่ามันก็อร่อยทีเนี้ยแม่ก็เลยจะซื้อมารีวิวอีกเพราะแม่เห็นว่ามันมีร้านในเว็บขายเยอะแยะเลยแล้วก็เขียนว่าของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันดีจริงๆใช่ สมราคา นะ
อืมเยลลี่ของแท้ Trolli แท้แล้วมันมีเป็นแบบหน้าแมวหน้าสัตว์หน้าตัว
ก็
ไหนดูสิ
นู้นตัวนี้
สงสัยว่าแบบว่าอ้าวของโทลี่มีเอามาทำแบบนี้
หน้าแมว
ใช่แม่ก็ไม่รู้แม่ก็นึกว่าเอออ๋อสงสัยเป็นแบบพวกเทศกาลฮาโลวีนแล้วเขาทำแบบนี้แม่ก็ไม่รู้แม่ก็เลยลองสั่งมาเพราะว่าดูจากราคาเนี่ยเขาขายกล่องละประมาณหนึ่งร้อยบาท
ด้วยเหรอ
ถ้าแพงน่าจะเป็นของแท้
ใช่ก็เข้าใจว่าลูกละหนึ่งร้อยลูกละห้าสิบเอองั้นก็ต้องเป็นของแท้สิเพราะว่าบอกว่าเป็นของ Trolli แล้วที่สำคัญเขาเขียนว่าร้อยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แม่ก็สั่งมา
แล้วพอมาเป็นไงคะ
แล้วพอมาถึงอ่ะมันก็มีภาษาจีนแล้วแม่ก็แบบ
ดู เซินเจิ้นทันที
มัน Trolli นะแต่มันจีนหมดเลยมันใช่เหรอ Trolli มันของเยอรมันนี่
นั่นสิ
ก็เอะใจแล้วเอ๊ะยังไงดีก็ยังไม่ได้เอามากินก็วางเอาไว้ก่อนเสร็จแล้ววันนี้มีคนแชร์มาในเฟซเธอเลยว่ามีคนให้ลูกกินเอาซื้อให้ลูกกินแล้วเป็นลำไส้อักเสบแม่ก็เฮ้อคือยังไงรีบอ่านปรากฏว่าคนที่เขาให้ลูกกินเนี่ยคือมีเด็กหญิงกับเด็กชายลูกสาวเนี่ยคนเล็กกินไปสามลูกลูกชายกินสองลูกพอกินเสร็จแล้วก็ มีอาเจียนอาเจียน
มีอาการปวดเวียนหัว
แล้วก็ท้องเสียแล้วก็ตัวร้อนแล้วก็ไปหาหมอปรากฏว่าลำไส้อักเสบคือพวกเนี้ยถ้าเกิดว่ามันมีเชื้อโรคใช่ไหมมันลงไปแล้วมันไปทำที่กระเพาะก่อนกระเพาะอักเสบก่อนพอกระเพาะอักเสบก็จะอ้วกอ้วกเสร็จแล้วลงไปอีกถึงลำไส้ลำไส้อักเสบก็ถ่ายท้องอย่างเงี้ยแล้วจนแบบไม่สบายเป็นไข้เลยตัวร้อนเงี้ยก็ต้องไปหาหมอ
อันนั้นก็กินของปลอม
ก็คือไม่ใช่ของแท้แน่นอนเพราะว่าดูแล้วมันไม่มีคำว่า Trolli ไม่มีอะไร
ใช่
ทีนี้เราแล้วเขาก็มีคนมาเม้นเต็มเลยว่าลูกฉันก็กินแล้วเป็นลูกฉันก็ด้วยมีหลายคนมากเลยมาเม้นในนั้นน่ะแล้วก็บอกว่า แล้วก็บอกว่าบางคนก็มาเม้นว่าเนี่ยกำลังจะแกะให้ลูกกินแล้วดูแล้วมันเลยวันหมดอายุมาแล้วเราก็เลยเฮ้ยมันมีวันหมดอายุด้วยคือที่ซื้อมาอะไรพวกเนี้ยแม่ไม่ค่อยดูวันหมดอายุเลยไม่เคยดู
โอ้ยแคมุนของหมดอายุอยู่ตู้เย็นสี่ปี
ใช่แม่ก็เลยเอามาดู มัน บอกว่าวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสอง เดือนนี้มันเดือนห้าแล้ว <laughs> อันนี้ด้วยลูกอมนี้ด้วย ลูกอมอันนี้เนี่ยนะมันหมดอายุเนี่ยมันเขียนว่าวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด น่าจะเป็นวันหมดอายุหรือเปล่าหรือเป็นวันผลิต แม่ก็เลยแบบเฮ้ยมันหมดอายุนี่ แล้วที่สำคัญนะลูกอมเนี้ยแกะออกมาแม่ว่ามันอันตรายค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าเด็กเล็กกินน่ะ ข้างในเนี้ยมันเป็นสารที่เรืองแสงอ่ะ เอาไว้กินแล้วก็แบบเรืองแสงสวยๆเล่นเฉยๆ กินได้เฉพาะวันนี้
โอ
ไอเนี้ยข้างล่างถ้าเด็กไม่รู้ไปกัดกัดกัดแล้วมันเข้าปากทำไงอ่ะ
้ นัชชากัดแน่เลย
อืมน่ากลัวมาก
เฮ้ยจริงๆมันมีเด็กแบบเด็กแบบโซนน่ะ ฉะนั้นแม่ก็เลยคิดว่ามันอันตรายไปสำหรับเด็กนะคะ
อย่าซื้อให้ลูกกิน
อ่าใช่แล้วก็อันนี้อีก อันนี้นี่มาถึงบอกเทอรี่ แม่ก็เทอรี่แล้วแบบอันนี้อันละ
ไม่ใช่โทรี่นี่
ไหนไหนเขาดูเฟซยี่ห้อเธอนี่
สิบ เทอรี่อย่างเงี้ย
มันยี่ห้อแบบว่าดูบุกบี้มาก
ใช่แล้วแล้วแบบมันบุบบิบบูบี้บุบบิบบูบี้นะ
ดูสกปรกมาก
แล้วก็มันเป็นภาษาจีนนั่นแหละ แล้วก็พอแกะออกมา ขอให้ดู คือไอ้ลูกตาปกติมันจะต้องมีลูกกระตาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันไม่อยู่ <laughs> มันไม่อยู่ที่ ไม่แล้วแล้วก็ทำไม่เต็มลูกด้วยดูดิบุ๋มบุ๋มเนี่ยดูสิใช่ไหมแล้วที่สำคัญที่เนื้อมันอ่ะมันมีดำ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 เนี่ยขึ้นราหรืออะไรเดี๋ยวถอดแว่นดูก่อนคือมันไม่ได้ขึ้นราแต่มันเป็นเหมือนเศษอะไรก็ไม่รู้อะเต็มเลยอะ
สกปรก ส่วนสกปรกเต็มเลยมันไม่สะอาดค่ะ
ฉะนั้น ดูแล้วมันไม่น่ากินกินไม่ได้นะคะเด็กๆฉีกให้ดูอ่ะนี่ฉีกให้ดู
อะไรลองฉีกให้ดูสิคะ เนื้อมันก็ไม่ได้นิ่มๆมันคือเหมือนของแท้
มีไส้มีไส้เดี๋ยวอืมนี่ไงมีไส้เดี๋ยวดมก่อน
โอ้ยสิบบาทมีไส้ด้วยเหรอ
อืมกลิ่นพีชอ่ะกลิ่นพีชเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะอะไรนะสกุชชี่พีชอ่ะเนี่ยอันเนี้ยฉะนั้นแบบว่ามันไม่ควรกินอ่ะเพราะว่ามันสกปรกอะค่ะเราก็ไม่รู้กรรมวิธีมันยังไงคืออ่ะอย่างถ้าเป็นของแท้เนี่ยมันก็ซีลมาอย่างดีแล้วก็แม่เคยเห็นมันจะมีเป็นแพ็กเกจของมันเป็นถุงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันเนี้ยก็ลูกละประมาณเก้าบาทอันนี้ก็เป็นของจีนเหมือนกันซึ่งคุณภาพอันเนี้ยคือแม่ว่าจีนเนี่ยมันก็จะมีแบบหลายคุณภาพไงอ่ะแบบดีใช่ไหมแบบว่ากินได้อันเนี้ย
กินพีช ใช่ ซึ่งอันเนี้ยตอนแรกที่มาอร่อยมาก
เออ อันนี้กินได้นะอันอันจีนที่เราซื้อมาเนี่ยแต่เราไม่รู้หมดอายุยังนะเพราะว่ามันไม่มีเขียนที่กระปุกเลย
นี่ของจริงป่ะแคมุนเนี่ยบอกเลย
ไม่รู้อันเนี้ยนะไม่รู้ว่าของจริงหรือเปล่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมพอแกะออกมาเนี่ยมันก็มีคำว่าโทรี่ตรงนี้เห็นไหม
อืม
ซึ่งมันเหมือนของจริงเลยอะอ่ะลองแกะใช่แล้วมันแพงเราก็เลยแบบเอ๊ะจริงหรือเปล่า
ก็มันแพงนะ แต่มันหมดอายุนะ
ใช่ทีนี้แกะดูมันแกะง่ายเหมือนของจริงของจริงมันจะแกะง่ายแบบนี้ถ้าของจีนมันแกะไม่ได้มันแกะยากมากมันต้องเอากรรไกรมาตัดแต่เนี่ยปึ๊บด้วยความที่มันนุ่มแบบเนี้ยเห็นไหม
หรือว่าเราอคติเพราะมันมีภาษาจีนคะ
ใช่แล้วมันมีขอบด้วยคือแม่เสียดายว่าไอ้ตัวของจริงวันนั้นที่ซื้อมาคือกินไปหมดแล้วไม่เหลือไม่งั้นไม่งั้นจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่ามันเหมือนไหมเนี่ย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยแม่คิดว่าเวลาจะซื้อมาให้เด็กๆกินอ่ะต้องตรวจสอบให้ดีอย่างของจีนมีหลายคุณภาพเลยเราไม่รู้ว่าเราจะไปเจออันที่มันปนเปื้อนหรือเปล่าอย่างแม่เดาว่าอย่างที่น้องกินแล้ว แล้วเข้าโรงพยาบาลเลยนะอันนั้นน่ะจะต้องปนเปื้อนอาจจะเป็นแบบลักษณะเนี้ยที่มันดูสกปรกหรือว่าเวลาขนส่งหรืออะไรมันปนเปื้อนสกปรกอาจจะแบบหมดอายุแล้วหรือเปล่าแล้วอีกอย่างที่สำคัญนะแม่ก็ไม่รู้ว่าน้องกินวิธีไหนนะน้องมันอาจจะปนเปื้อนในตัวเยลลี่เองหรือเปล่าหรือปนเปื้อนที่เปลือกเพราะว่าที่แม่บอกว่าวิธีการกินมีมีผลเพราะอะไรน้องพิมพ์เขาไปดู TikTok แล้วเขาบอกว่าเวลากินน่ะให้กัดลงไปกัดลงไปบนพลาสติกเนี่ยกัดบนพลาสติกนะโดยที่เนี่ยแล้วก็ให้มันปลิ้นแล้วก็ดึงปื๊ดออกมาอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งแม่ก็ด่าด่าเออด่าแหละแม่ก็ว่าไปแล้วว่าห้ามทำแบบนี้ตัวพลาสติกข้างนอกมันอุตส่าห์หุ้มเอออุตส่าห์หุ้มขนมไว้ไม่ให้ขนมมันเลอะพลาสติกมันอาจจะเลอะนะสกปรกห้ามกัดแล้วพิมพ์เขาจะกัดแม่ก็เลยบอกโอเคงั้นเอาไปล้างแม่ก็เอาไปล้างสบู่เลยนะล้างหมดอ่ะถ้าจะกินแล้ว
เอาไปล้างก่อนไง อ๋อไม่น่าล่ะตอนกัดถึงได้ขม
แม่ล้างเกลี้ยงแล้วเอาไปล้างให้เขาก่อนแล้วก็ให้เขากัดทีเนี้ยแบบถ้าเด็กทั่วไปอ่ะเห็น
ๆเจ้าพูดเล่นพูดเล่น
TikTok เขาทำอย่างนั้นใช่ไหมคนที่ทำ TikTok เขากัดของแท้ใช่ไหมลูกใช่ไหมเออแล้วเด็กสมมติซื้อของจีนมาหรือของของที่มันสกปรกมาแล้วมากัดเชื้อโรคก็เข้าปากเต็มๆฉะนั้นอย่าทำ
มีอีกมีอันนี้อีกค่ะ
อ่ะอันนี้อีกอันนี้นี่คือแบบ
อันนี้ซื้อมาของแท้เลยแต่ไม่กล้ากินอีก
อันเนี้ยก็ซื้อมาร้านเนี้ยแหละแล้วก็บอกว่ามันเขียนว่าของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพอได้มานะเฮ้ยมันไม่มีคำว่าโทลี่อ่ะน้องพิมพ์บอกว่าแต่ว่ามันมันก็ดูเหมือนนะแม่แต่มันไม่มีโทลี่ก็แปลว่าไม่ใช่โทลี่หรือเปล่าหรือเขาลืมพิมพ์
แล้วดูเพิ่งเห็นค่ะ
หรือเขาลืมพิมพ์
ทาดา มีเหมือนรูที่ใส่ตัวซอสเข้าไปหรืออะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ด้วยค่ะ
รูปิดไม่มิดอ่ะเดี๋ยวแกะมาให้ดูเลยดีกว่าเพราะว่าเราคิดว่าเราไม่
ลองแกะ
กล้ากินไหม
กล้ากินไม่กล้ากินแล้วว่าเนี่ยแกะ แกะไม่ได้อ่ะ
กลัว
ถ้าแกะไม่ได้แบบเนี้ยแปลว่าต้องเป็นของปลอมแกะไม่ได้ต้องแกะแบบนี้
เฮ้ยวันนั้นก็แกะไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ
ใช่ คือถ้าเป็นของแท้มันจะแกะง่าย
โหในเว็บนี่คือแบบว่ามีขายกันเยอะแยะมากมาย
เยอะมากในเว็บคือ search ไปคำว่าเยลลี่ลูกตาเยลลี่ลูกโลก
พอแล้วไหมคะแค่นี้ก็พอเดียว
เยลลี่ลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเยอะมากมีหลายร้านแล้วเราไม่รู้หรอกอันไหนเป็นยังไงโอ้โหไม่น่าจะจริงนะพิมพ์ดูสิมันดูดิอย่างเงี้ย
มีกระดุยขึ้นมา
เหมือนมันเป็น defect มากๆอ่ะมีไส้ไหมแต่หอมนะ
หอมมาก
หอม
ลองกัดไหมคะ
อย่าอย่าอย่า
โอ้ย
อืมไม่ให้กินข้างในเป็นไส้สีม่วง
เหมือนของแท้
อ่า
เฮ้ยน่าจะแท้นะแคมุน
เฮ้ย ลองกัดดูไหมคะ
จะลองกินเหรอ
ลองสิคะ
ไม่ได้ค่ะ
แหมแย่เล่นแย่เล่น
อันตรายไม่เอาไม่เอาแม่สัญญาเขาไว้แล้วว่าเดี๋ยวแม่จะซื้อของแท้ในร้านแท้ที่แบบไว้ใจได้อะร้านนู้นน่ะเออ
ที่เขาเรียกเคยซื้อมา มาให้
มาให้เขาหนึ่งลูกพอไหมหนึ่งลูกเออ
ไม่พอค่ะ
อืมจริงๆเพราะว่าอันเนี้ยเราไม่ไว้วางใจแล้วดูดีแบบเนี้ยเราไม่รู้หรอกว่ามันปนเปื้อนอะไรบ้างไงฉะนั้นเนี่ย
อาจจะแบบสกปรก
ใช่ฉะนั้นเนี่ยแม่ก็เลยจะสรุปอ่ะสรุปแล้วกันว่าถ้าของแท้ของโทลี่เนี่ยโอเคกินได้มันเป็นของเยอรมันมั้งแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของจีนอะไรเงี้ยต้องแล้วแต่ดวงบางทีได้อันที่ดีบางทีได้อันไม่ดีใช่ไหมฉะนั้นต้องดูดีๆดูวันหมดอายุวันอะไรด้วยทุกอย่างแหละไม่ใช่เยลลี่ลูกตาอย่างเดียวอ่ะอย่างอื่นด้วย
ทุกอย่ อย่างของกินทุกอย่างเลย
เอ่อ ขอแก้ข่าวนะคะ อันนี้เป็นของจริงนะคะ มีคนแนะนำว่าให้ลองใช้ Google Translate ดูเหมือนกับใช้แอปแปล เอาโทรศัพท์ส่องไปปุ๊บ มันก็อ่านภาษาจีนแปลเป็นภาษาอังกฤษให้เสร็จสรรพเลยค่ะ อันนี้สรุปว่าเป็นวันที่ผลิตเขายังชั่วหน่อยกินได้ แล้วก็ที่สำคัญคือ Trolli นะ แต่เป็นภาษาจีนอย่างนี้คือ เพราะว่ามันเป็น Trolli China นั่นเอง นี่กินได้ เย้
โชคดียังไม่ทิ้งนะ
โชคดีไม่ทิ้งใจ แต่ว่ายังไงก็ตามต้องดูให้ดีนะคะ คือถ้าเกิดว่ามันมันก็ยังมีพวกของปลอมอ่ะที่มันหน้าตาดูไม่ดี แล้วก็แบบว่ามันเลอะๆอย่างที่เราเอาให้ดูอย่างนั้นก็อย่าไปกินนะคะ แล้วอันไหนไม่มีฉลาก ไม่มีพวกวันท่งวันที่อะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าไปกินค่ะ แล้วถ้ามันเป็นภาษาจีนก็เอา Google Translate นะคะ แปลดูนะคะ จะได้รู้ว่ามันเป็นคืออะไร อ่ะ โชคดีนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย